หมอดูดังเปิดความรักใบเตยหลังตกเป็นข่าวลือหย่าสามี อยู่ดีๆ นักร้องสาวใบเตยสุธีวันหรือใบเตยอาร์สยาม เจ้าของฉายาสั้นเสมอหู ถูกโยงข่าวเลิกข่าวเมา คุณแม่สายแซบตัวมัมของวงการย่องเงียบหย่าสามีชายแท้ กลายเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว ซึ่งเรื่องนี้คนใกล้ชิดใบเตยก็ออกมาตอบแล้วว่า เจ้าตัวเห็นกระแสข่าวดังกล่าวแล้ว แต่เลือกจะโฟกัสการไปรับส่งลูกสาวไปโรงเรียน และธุรกิจใหม่ที่กำลังจะเปิดตัว ขณะที่แม่ป๋องพิมพ์แข คุณแม่ของดีเจแมนก็ได้ออกมายืนยันชัดว่า ข่าวที่ออกมาไม่เป็นความจริง เตยยังมาเยี่ยมมาหาพี่แมนอยู่แทบทุกวัน เตยไม่ได้มีอะไรจริงๆ ไม่ได้มีใคร ด้านเพจเจ๊มอย 108 เวอร์ 1ได้สรุปคำสัมภาษณ์ของต๊อกแต๊ก A4 หมอดูชื่อดัง ที่ได้พูดถึงดวงความรักของใบเตยว่า ดวงมีเกณฑ์รักร้าง มีโอกาสเกิดการหย่าร้าง การเปลี่ยนแปลงมีเกณฑ์สูงตั้งแต่ปีที่แล้วถึงเมษายนปีนี้ ดูจากพื้นดวงของทั้งคู่มีปัญหากันไปแล้ว ไม่น่าจะเหมือนเดิม ใบเตยมีเกณฑ์แต่งงาน2รอบ หรือแต่งกับพ่อม่ายหรือรักซ้อนซ่อนรัก ดวงมีเกณฑ์มีใหม่ แต่อยากให้โฟกัสเรื่องงานมากกว่า ความรักไม่ค่อยประสบความสำเร็จ กับฟิล์มรัฐภูมิที่ตกเป็นข่าวลือด้วยกัน ดวงทั้งคู่แอบเป็นดวงต้องห้าม ฟิล์มมีแฟนก็จะไม่ประสบความสำเร็จ ส่วนเรื่องคดีใบเตยอยู่ในช่วงชีวิตที่ดีขึ้น ตามดวงฟ้าสว่างแล้ว ความรุ่งเรืองกำลังจะกลับมาแล้ว งานวงการบันเทิงและธุรกิจที่ทำอยู่ หยิบจับอะไรปังหมด ทางทีมข่าวขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้กับคุณใบเตยนะคะ และขอให้ทุกคนฟังหูไว้หู ใช้วิจารณญาณในการเสพข่าว ขอให้คุณใบเตยออกมาพูดเองค่ะ ทางทีมข่าวเราขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดลูกกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ